7.1.5 ครูเขียนไว้นะครับ เพราะว่าในเชิงวิชาการแล้วนักศึกษาวันหน้าศึกษาค้นคว้าเรียนในขั้นสูงขึ้น สำหรับ vector u v และ w ในปริภูมิ x y z c เป็นสเคลา ในนี้ให้มองเป็นเซตของเป็นจำนวนจริงจะได้ว่า อันนี้เห็นชัด norm มากกว่าหรือเท่ากับ0ก็นิยาม norm เป็น square root ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0 norm เท่ากับ0ก็ต่อเมื่อ vector นั้นเป็น0เท่านั้น ก็เห็นชัดอะ ในนี้ลงรายละเอียดพิสูจน์ แต่มันง่าย <laughs> norm ของ vector c คูณ u norm ของ c คูณ vector u เท่ากับ absolute c เห็นไหมครับ c เป็นจำนวนจริงเลยเขียนเป็น absolute คูณกับ norm ของ vector u อันที่4นี้มีชื่อนะสวยด้วยนะครับอันที่4นี้จำนะครับอันนี้ ถ้าเป็นเด็กมัธยมจำนวนจริง ครูให้ดู ถ้าเป็นเด็กมัธยม จำนวน absolute ของจำนวนจริงนะ x บวก y กับ absolute ของ x บวก absolute ของ y น้อยกว่าหรือเท่ากับจำได้ไหมครับจำนวนจริงนะอยู่ในชั้นมัธยมนะครับ แต่คราวนี้เป็น vector นะครับเป็น norm ของ vector ข้อ4นี้ นะครับแล้วข้อ4นี้นำไปใช้พอสมควรในขั้นสูงในชั้นสูงนะครับในคณิตศาสตร์ขั้นสูง เวลาพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์เขาจะใช้คำว่าขั้น norm ของ u vector u บวก vector v น้อยกว่าหรือเท่ากับ norm ของ vector u บวก norm ของ vector v มันมีชื่อว่า อสมการสามเหลี่ยมออ่างนะข้างหน้านะครับอสมการสามเหลี่ยม ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า triangle inequality สำหรับการพิสูจน์ง่ายๆแล้วเวลานักศึกษาสนใจค่อยไป เพิ่มเติมทีหลังนะครับ เราเขียนไว้ นะครับให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้า แล้วเราจะประยุกต์ใช้แก้ปัญหา ไอ้ ข้อ4นี้ยังพิสูจน์ตรงนี้ไม่ได้ นะครับข้อ4เนี่ย ครูเขียนไว้ว่าพิสูจน์ในหัวข้อต่อไป นะครับ อันนี้ง่ายๆนะ แต่ข้อ4ต้องใช้ dot product นะ vector u dot vector v มาใช้ถึงจะพิสูจน์สมการนี้ได้ จากนั้นมาทำความรู้จักกับ vector ที่มีขนาด1หน่วย หลายครั้งที่พอขึ้นไปเรียนแคล